ครับคุณผู้ชมมาครับมาครับผมแม่พี่น้องมากินข้าวเที่ยงกับผมครับ กับทิดโยคนซื่อซื่อคนหล่อคนบ้าคนติ๊งต้องครับวันนี้ มื้อเช้าก็เมนูเดิมนะครับ มื้อเที่ยงครับมาครับกินข้าวบอกินข้าวกับผมบอกินข้าวกับทิดโยเปล่าครับ กินไหมครับ กินไหมครับ แซ่บบ่แซ่บบ่มื้อนี้มีนี้ครับมีนี้ลาบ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 ครับ เมื่อวานมีโชควันนี้มีลาบครับ คุณผู้ชมกินข้าวเที่ยงกับผมครับ มื้อเช้ากับมื้อเที่ยงต่างกันตรงไหนครับ คุณผู้ชมกับข้าว ของผู้ใช้แรงงานอย่างทิดโยครับ กินเพื่ออยู่ต่อสู้เพื่อชีวิต ทำเพื่ออนาคตครับ คุณผู้ชมต่างกันตรงไหนเนาะมื้อเช้ากับมื้อกลางวันนะครับมาครับมา ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมผม